สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถังซัมจั๋งเที่ยวทั่วแคว้นแดนอีสานลาวนะครับ หลังจากห่างหายการรีวิวแหล่งท่องเที่ยวสปป.ลาวมานาน ในคลิปนี้ผมจึงพาทุกท่านไปยังผากระต่าย เมืองยมราช แขวงคำม่วนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วิวเทิร์นรีสอร์ทนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน เช้าๆนี้ก็จะมีหมอกแบบนี้เลยครับ สำหรับการเดินทางก็แสนจะง่ายดายเอามากๆครับ เพราะสถานที่นี้อยู่ห่างจากท่าเรือข้ามฟากนครพนมราวๆ 50 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็เป็นระยะทางที่ใกล้กว่าด่านหนองคายไปวังเวียงอีกนะครับ และภูมิประเทศก็เป็นเขาหินปูนชนิดเดียวกันกับที่วังเวียงเลยครับผม ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่ตรงดิ่งจากเมืองท่าแขกมายังเมืองยมราชนั่นเองครับ และที่นี่ทำไมถึงชื่อวิวเทิร์นรีสอร์ทนั้น ก็เพราะว่าบริเวณด้านหลังสุดของที่พัก มีสายน้ำไหลมาจากเขื่อนน้ำเทินนั่นเองครับ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับผม และนี่ก็คือสภาพห้องพักนะครับ ในราคา 130,000 กีบ หรือเกือบ 300 บาทไทยในขณะที่ผมมาพักนั่นเอง ห้องกว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องน้ำนะ โอ้ยห้องน้ำก็มีน้ำอุ่นด้วยนะครับ มีแอร์มีน้ำอุ่นในราคาไม่ถึง 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในปัจจุบัน นี่ก็แอร์ครับนี่ โอเคครับ มีตู้เย็นด้วย เอาล่ะครับ เกริ่นมาตั้งนานพอสมควรแล้ว ต่อจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศเดินขึ้นผากระต่ายนะครับ ซึ่งก็คือภูเขาลูกข้างหน้าวิวเทิร์นรีสอร์ทนั่นเองครับ ใกล้ๆกันเลย สำหรับค่าขึ้นผากระต่ายนะครับ ก็ตกที่คนละ 10,000 กีบ หรือประมาณ 20 บาทในขณะนั้นเองครับ ทางเดินขึ้นก็จะเป็นบันไดอย่างที่เห็นเลยครับผม แล้วก็จะเป็นบันไดแบบนี้ไปจนถึงยอดผาเลยนะครับ แม้จะเป็นทางบันไดให้เดินขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าช่องว่างระหว่างขั้นบันไดนั้นสามารถมองเห็นด้านล่างได้ด้วยนะครับ ทำให้ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปก็หวาดเสียวไม่น้อยเลยครับผมผากระต่ายมีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับ เวลาเปิดให้ขึ้นก็ประมาณ 10 นาฬิกาไปจนถึงค่ำเห็นจะได้ครับ ผมแนะนำนะครับว่าไม่เหมาะสำหรับกับคนรูปร่างอ้วนนะครับ เพราะว่าทางเดินนี่ค่อนข้างแคบเลยทีเดียว ก็กล่าวคือถ้ามีคนเดินสวนทางมาแล้วล่ะก็ต้องหามุมหลบกันให้ดีๆเลยนะครับ
สบายดี ขอบใจ
ในบางช่วงของการเดินขึ้น อาจจะสวนกันไม่ได้เลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้การสังเกตล่วงหน้า หรืออาจจะเคาะเสียงบันไดเพื่อส่งสัญญาณให้คนที่อยู่ด้านบนรู้ว่ากำลังมีคนเดินขึ้นไปนั่นเองครับบรรยากาศสองข้างทางที่เดินขึ้นมานั้น มีความเป็นธรรมชาติเอามากๆเลยครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยเขียวขจีตลอดเส้นทางเลยครับ วิวโคตรสวยเลย แค่ตรงนี้ก็วิวสวยแล้วนะครับ วิวได้นะ วิวได้นะ โคตรสวยเลย โอเคครับเดี๋ยว เดินกันต่อครับ
เดินทางมาแค่นี้วิวก็สวยมากแล้วครับ แล้ววิวข้างบนนี่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ทุกคน ดูวิวสักก่อน โอเคครับยอดเขาก็อยู่อีก ไม่กี่อึดใจแล้วนะครับแต่ว่า แค่ตรงนี้มันก็สวยแล้วนะ สวยโคตรๆเลย ผมใช้เวลาการเดินนะครับประมาณ จากจุดนี้ จากพื้นมาจุดนี้นะครับก็ประมาณ20 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นบันไดอย่างที่เห็นตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเดินไปที่จุดต่อไปครับผม
ช่วงนี้ทางเดินก็จะดีขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่าทางเดินปูไปด้วยพื้นไม้ ซึ่งมองไม่เห็นช่องว่างข้างล่างแล้วครับ
สวยเลย เสียดายนะ เสียดายนะ สวนน้ำปิดครับ น่าจะปิดทำการนะช่วงนี้
ทางเดินก็ยังคงแคบเท่าเดิมนะครับ แต่ก็พอดีเดินสวนกันได้ อย่างที่ว่านะครับ ผากระต่ายไม่เหมาะกับคนรูปร่างอ้วนจริงๆ หมดไปแล้วนะครับสำหรับทางเดินเป็นพื้นไม้ ก็แค่ช่วงสั้นๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางขึ้นบันไดเหมือนเดิมแล้วครับ และเช่นเคย ขั้นบันไดก็สามารถมองลอดเห็นบริเวณพื้นล่าง ให้นักท่องเที่ยวได้หวาดเสียวไปด้วยครับ และในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงยอดผากระต่ายจนได้ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง ยอดผากระต่ายแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ดูเหงื่อผมนะครับ แม้ว่าเส้นทางจะเป็นทางบันไดตลอดนะครับ แต่คือ ด้วยสภาพโครงสร้าง ที่เป็นบันไดแบบ มีมุมมองที่สามารถลอดส่องไปจนถึงบริเวณด้านล่างที่เราเดินผ่านมาได้นะครับ ก็ทำให้หวาดเสียวไม่น้อยเหมือนกันครับ โอเคครับ นี่เรามาดู วิวบรรยากาศของที่นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สุดยอดเลย
ถ้าจะให้เปรียบเทียบจุดชมวิวผากระต่าย ก็เหมือนกับเรายืนอยู่ปลายแหลมของชิ้นพิซซ่าที่ถูกแบ่งออกมานะครับ คือมองเห็นวิวด้านล่างได้ 270 องศา ส่วนอีก 90 องศา คือวิวภูเขาที่เราเดินขึ้นมานั่นเองครับ ตอนนี้ถ้าสังเกตถนนสามแยกที่อยู่ด้านล่าง เมื่อข้ามสะพานไปแล้วล่ะก็ หากเลี้ยวขวาก็จะไปยังเส้นทางหลวงหมายเลข 12 ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังด่านชายแดนเวียดนาม หรือก็คือด่านสากลนาเพ้าจาหลอนั่นเองครับ และถ้าหากเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนหมายเลข 1E ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังที่ราบสูง nakai thalang แล้วก็ไปตัดกับถนนหมายเลข 8 ที่หลักซาว แขวงบอลิคำไซครับ หากหันหน้ามาทางทิศตะวันตก ก็จะเห็นถนนหมายเลข 12 ที่เราเดินทางมาจากเมืองท่าแขกนั่นเองครับ และที่เห็นคล้ายแม่น้ำนี้ก็คือ คลองส่งน้ำจากเขื่อนน้ำเทิน ที่ไหลมาจากที่ราบสูง nakai นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นคลองส่งน้ำที่ใหญ่และยาวมากครับผม กลับมาที่วิว 90 องศาที่เหลือนะครับ ก็คือทางที่เราเดินขึ้นมานั่นเอง ก็จะมองเห็นยอดเขาหินปูนของผากระต่ายครับ และถ้าหากมาในช่วงหน้าฝนแล้วล่ะก็จะเห็นหมอกจางๆลอยอยู่เหนือภูเขาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจมาที่นี่ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ